สวัสดีครับเช้านี้ที่ถนน เส้นดอนหัวฬ่อครับ ลุงตู่ก็จะมาซื้อกับข้าวที่ร้านเจ๊กิน เป็น ข้าวกล่องนะครับข้าวกล่อง ตอนนี้อากาศมันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะตอนนี้ อากาศของเราก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะมาซื้อข้าวกล่องนะครับ กับข้าวเราก็มีตั้งหลายอย่างปลาดุกก็มีเป็นผัดกะเพราของนั้นเลยครับ กล่องละยี่สิบบาท เย้เดี๋ยวผมเอา ผมเอาอันนี้ยังไม่ได้กิน แล้วไข่ดาวด้วยครับ ขายทุกวันเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะหยุดวันอาทิตย์
ขายทุกวันยกเว้นวันฝนตก <laughs> แต่ถ้าฝนตกบางครั้งก็แอบไปอยู่ข้างในนะครับ เจ๊เขาบางครั้งฝนตกเจ๊ก็แอบไปอยู่ข้างในครับ เจ๊กินนะครับเจ๊เจ๊กินกะเพราไข่ดาว เมื่อก่อนก็มีหมูปิ้งอยู่ครับ ถนนเส้นดอนหัวฬ่อ นี่เลยครับอยู่หน้าตรงนี้เลย อูช่างพลอยู่หน้าอูนี่ครับถนนเส้นดอนหัวฬ่อครับผม อยู่ตรงหน้าบิ๊กโชคเฟอร์นิเจอร์ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนเจด้วยนะครับ อากาศมันขึ้นฟ้าขึ้นฝนนะวันนี้ ฝนจะตกมามั่งเจนี่ ผมเลยออกมาแต่เช้าเลยวันนี้ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากเลยครับผมเดี๋ยวลุงตู่ตังจ่ายค่าข้าวก่อน